ใจปลาซิ่วใจสอ
<laughs>
ยี่ว่ากูช่างหลาย
ไม่ยังไง
สินแสดงเขาออกแล้วเนี่ย
โอ้ยปอบมึงกวนมึงงุ้มแห
โอ้ยงุ้มเหมากระตั้มตั้มเลยเว้ย
นั่งคุยกันอยู่ดีๆดึกยังด่างงุกงับลงหุ่นกูว่ามันยังวะ
โอ้ยมากระมองกันว่ามีสินยังเป็นตัวไหนงุ้มแหพะนะ
เดี๋ยวก็ รู้ว่าสันไหม
โอ้ยมองกันมีสินเนี่ยเห็นว่าอะไร แสดงตัวพ่อหูผู้มาฟังจะเฝ้าบน
มาท่านมีบริวารอย่างนี้ล่ะ
อาขวเมื่อยเหรอ ข้าพเจ้าคือนายโจรมีหน้าที่หดร้ายหมายขาแต่ท่าเดียว
แม่นแล้วขั้นขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เอิ้นพ่อค้าไปซะ
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
ไปใส่เอก ล่ำให้มันแล้วตะกอนจังหนีโอ้ย เหตุงานสุกเอาเผากินทิมกลางว่างเครื่องงานกูกติห้างย้อนมาล่ำตุ้มปอบเป็นอีเลียนละ
กูนายปอซีฟังล่ำเด้
เอ้ยขึ้นสองคำนี่
ภาคเหยียบยางมือ
คือวางสั่น
ทั้งเว้าทั้งจม กันยังว่าก่อนล่ำเขา เจ้าก็ฟังเขาสิยายเม็ดยายน้อยไปในไปหยัง
คอยวานเจ้าสิขึ้นรถไฟหนีจากงานคอยเลยแล้วเนี่ย
เลย ฟังเขาสิยายมันก่อนล่ำมันไปได้เพียงไงเนี่ย
สีใหญ่เม็ดใหญ่หน่วย เนี่ยใหญ่ห่างเลยเด้อ
มันไปหยัง
ขี้ขั้นซ้ำ ขั้นฝนบ่ดีแล้วหญ้าใครเขียดเกิดกันแล้วเลยท่านแล้วบาดเนี่ย
ว่ามันสามเขาสามมันเนี่ยเนื้อหาสาระว่ามันพืชผล
โอ้ที เนาะ <laughs> บึกไข่เว้ย
เว้ย เนี่ยหอดใส่ละ
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยว
จังสิเหรอมันฆ่าโมโหอยู่อ่ะ
เฮ้ย เจ้าจะสอหมอลำข่อยหลายหมอลำข่อยลืมความล่ำล่ะ
แล่นเลี้ยว
ไม่ยังแลนเลี้ยว
ขึ้นรถไฟนั่นละ
เอ๊ะกูบ่ได้ยินคำว่าขึ้นรถไฟ
ขึ้นไว้แล้วว่าหันจะให้ลงอีกขี้ข้านขึ้น
งูหมอลำจะได้มาไงเท่นี่ไหม เศร้าคุยกันตั้งโดนสิมันแลนเลี้ยวเลยวันนี้ไหม เกิดผู้เขาเจ้าเขาก็มานั่งลงว่าหันไม่ยังสู้แลนเลี้ยวพอดีว่าอีละ ว่าเต็มมัดทุกคำมันจังค่อยมีทีมา
คันคอยล่ำความเก่าเจ้าก็สิว่าคือการล่ำแม่นบ่
บ่ว่าจักเม็ด
บ่ว่าติ
มันจังมีทีมา
บ่ว่าก็สิตื้มให้
อย่าไปเฮ็ดสุกเอาเผากินปะนั่น
สิตื้มให้ซั่นน่ะ
เฮ็ดงาน
ขึ้นรถไฟแล่นเลี้ยวลงไปฮอดสงขลา
ไปตายยังไก่แต่บอกว่าเล่นอยู่ละวัดป่าหันโอ้ยเฮ็ดยังไม่กูนักอกนักใจน้ำมอลำตุ้มปอบอีกเลย
สิไปไต้หวันก็สร้างข่อยไปโอ้นะ
มันก็ยากก็ผู้ไปส่งเขาที่ละวัด
ข่อยซื้อกินอะไร บ่ต้องไปส่งข่อยมันสิจานละแสนมาขอซื้อเนี่ย
จากหูคันว่าจังสั่งก็แล้วไปสิไปไกลก็นั่นข่อยก็บ่ว่า นอกเกิดหมอลำแกล้งเจ้าภาพ ลำเลยแล้วแหละพากันขี่เครื่องบินไปเส้นกินอยู่ไต้หวันพุ่น ให้เจ้าภาพเป็นผู้รับผิดชอบแล้วโอ้ยเฮ็ดบุญวัน
ยากตายมันนั่นจะอยู่ได้กินนี่ไหม
โย่คนเฮามาหายื้อยามทำข้าวก็
มีฮอดปลาแดกขายผลที่จะไต้หวันน่ะฮอดสมปลาจอมสมปลาน้อยผลแก้วปลาแดกมีเบิด
บ่ได้ว่าได้ล่ะมีหมดละทุกมองนั่นละพูดถึงว่าเสน่ห์ไปติดหนี้ติดสิน
ซื้อสองทำไมกินได้8 เดือนพุ่นอ่ะ
แม่นแนวคันกินบ่ท่านฮอดหมู่เกิดเฮ็ดพุ่นต้อง
เมารู้แล้วกูก็ ช่างเว้ย
ห้องจะบอกเฮ้ย
จักว่ามันยังเว่ากับผิดล่ำกับผิดจักเย็ดแนวใด
หาความพอดีบ่มีจักเทียบอกบอกจะมานั่งอยู่เนี่ย
เอามาจากสมบทบาท
มันเกิน
เนี่ยซ้ำใดสิพอดี
มันบ่เป็นตะฟัง
ซ้ำใดสิพอดี
สมนามต่ำทองเรืองสำเนียงกับพ่อต้น
บ่
นี่ขลาดห้องคนย้อนกูตกเก้าอี้
วันมาคนรุนแรงสนอกพอดีก็ได้ ขอสมนามตามทองเรือง
ซ้ำนี่แหละพอดี
ข้าพเจ้าเองคือมหาโจร 750ว่าไงก็500
โจร 500
750ไปเลย
กระเทินแล้วก็เพียงบ่เต็ม800เลยท่าน
พูดพระท่านได้พ่อปล้นอีก3เถื่อจังสิพ่อ
สิปล้นอาวุธจ้างมันก็ได้บ่ได้ปล้น
ได้ปล้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมียนมันก่อน
เฮ้ยเมียนคอยบ่ได้คอยเซ็นไงสยัง
มันจากหัวตัวเดี๋ยวนี้เขาว่าต้องการแล้วมึงสิไงไปได้กระสั่ง
อีหลี อีหลี
บ่ส่งสารซ้ำไปก็สิบ่ส่งไปฮอดมันยกฟ้อง จับนางอย่างเผาถิ่มลวด
โอ้ยจับคอยบ่ได้กันยังวะ
สิเต้นหนี้คือมัดนี่ติ
บ่เต้นนี้แล้วโจรจะคอยโจรมีระดับได้เลย
เอ้
ได้ฮอตใบประกาศ
วาย
ได้ฮอตถ้วยเกียรติยศได้ฮอตโล่ได้ฮอตเหรียญทองคุณ
เอ้ โอ้ อันผู้ว่าเพิ่นมอบให้นะ
ปล้นเอานี่แล้ว ไอ้คนมอบให้ยังมีมือจะเสียเกียรติเจ้าของตัว
โอ้ยถ้วยกองเอเลียอยู่เฮือนมันผ่านวัดมันสิมันออกของวัดสิมา
มันติดมาซื่อๆแมนฮอกกะละมังหมดแล้วสังเกตมันขันมีตะวออยู่หลังแมนเบิดวอใหญ่
โอ้ องค์แดงๆนั่นก็แม่น
แมน
โอ้ยมาตั้งกิ่งมาไหว
ห่วยเบ้า อาชีพของข้าพเจ้าคือปล้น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 
โอ้ยกูหูจักแล้วล่ะ
ยันว่าเข้าใจสนอก
กูสิเริ่มสั่งหมักปอบได้ขึ้นเรื่อยๆเลยบาดนี้
เมื่อใดบ่ได้ปล้นกินเกลือกับหวานกินน้ำตาลกับบ่เค็ม
นั่นฟังสิ คันลงกินเกลือหวานแล้วมันแม่นคนเหมืองละบาดนี้
ไม่ยังท่าน
ผูกไว้แต่ล่างเถียงอยู่ไกลไปได้ก็ยังเด้ไปเลี้ยอยู่ขี้เท่านั่น
อันนั้นงัวพันตัวนั้น
มันคักก็นั่นพุ่นแล้ว
จะว่าเป็นจังไดคันบ่ได้ปล้น
กูอยู่จากลำลือ
เกิดออกหอนออกล้นมีตั้งแต่สิทนสิหัก
ไว้ หักทน
โอ้สิหักสิทนขออภัยคอยเว่าโตด
บ่ไปโลดบ่ถือสาดอกพี่บ้าเว้า
ขนาดกินข้าวกับลาบงัวเอาผงสุรสประเทศใส่เป็นกิโลกิโลยังบ่แสบคันบ่ได้ปน
สัมพอหัวหน้ามึงผมดกก็รอดละ
ไว้ บ่เกี่ยวกับข่อยข่อยบ่ได้กินน้ำเขา
มันคือล้นสั่น
อันเขาถือยางไก่ไปซื่อๆ
น่ะใส่หลายแล้วมันเป็นสั่นล่ะข่อยบ่ว่าแต่ผมแล้วพาเขามามัดแอวก็รุดว่ะ
คันมือใดได้ออกปน กินเขาก็บายบะโกดิบ ก็มีแหง
ยังพาลูกพาเมียงไปกิน
ใครอยู่ได้ล่ะ
บ่จะของฝาดสิ
ฟาดมันสิเป็นหยัง
กินแล้วท้องผูกมันเบ่งออกบ่สิบ่เปลี่ยนกันกิ้มให้กันอยู่เดินบ้านนั่นเลย
โอ้ยข่อยไม่ยาระบายบ่ได้กินดอก
คันหูยาใครอยู่สั่น
ตำกล้วยดิบสองโคกกินเข้าไป
เอาที่ละฟาดบอกฟาดอ่ะ ซิวต่อเขาว่าบาดนี่ กูว่ามันหูจักยาอีหลีปอบเอ้ย
เอาแกนก็เก่า
มันซ้ำอัดเกียดบ่บังไฟเลยนะ
โอ้ยข่อยไม่ยาดีก็นั่นอีก
ยายังอีกวันนี้
ตำมาเป็นดิบสามโคกกินเข้าไปก็หมักตำงานน่ะ
<laughs> สว่านไฟฟ้าก็ยังออกแสงมัน
แกเขาจะได้สิออกซะน่ะ
ระเบิดหินนั่น
วาย
โอ้ยมันกับบานเบิดทละ
บ่บานดอกสี่ขอดข้างมับนั่นแหละ เคยเห็นตัวเขาปอกบ้างขอลำ
อืม
โอ้ไปตัวตีบตัวแดน เมื่อคืนนี่
มืดมืดเด้เนาะ
มันก็มืดละเขาที่ออกไปจุดนี้ก็ได้
เนื้อกะจังหวานตัวละ
เจ้าก็จะเฝ้าลงมาก้อนข่อยไหมล่ะ
ไว้ก็สิบ่อยเอื่อยเนาะนำคุยกันเนาะ
เว้ยเว้ย
ปดว่าปากบ่บอกปฏิว่ารับหรอตีปฏิว่าอีกล่ะ
เมื่อคืนนี่ว่าสิงดการขาเลยดิ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อบังคับ
แน่
พอมาหอดมองเลนปุ๊บนี่แหละคนสิรับสินอนมาส่งเสียงรบกวน ข้าพเจ้าแล้วเกิดความรำคาญตบไปอย่างแรงตายสองหนีไปได้หนึ่ง
เฮ้ยคนทางไหน
ยุงครับ
จะไว้ โอ้ย นบ่มุ่งกลางนอนเว้ย
บ่มีมุงนี่แล้ว
มันมีมุงก็นอนน้ำท้องใสที่มันมุงมันหลังไงแต่มุงหาหูมาเลยนั่น
งูหาหูก็เสียเป็นยังกลางหูเดียวนึงอ่ะ
โอ้ยปอบตัวก็ขี่ที่ต่างบ้านเขา ผูกเอ้า ผูกหูเดียวที่ว่าซ้ำตากแหนเด้อ
ซ้ำตากแห่12 ศอกแล้ว
มันสามารถสีนอนได้เพิ่น
นั่งเอา
มานางจะได้ยินเสียงโกนกาดลาดด้วย
เฮ้ยโกนแบบนั่งๆละ
อุ้ย
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ยุ่งตัวบ้าตายบินกลับมาอีก
ว่ามันยุ่งได้แล้วเนี่ยคนอีหลีนี่ละ มีคนวอยมาบอกว่า
วางเลย
มีคนสิมรลำหางเคียงอยู่มองเลนสี่คน ผมก็เฝ้าเลนมาเมื่อเหตุการณ์พอ
แม่น
แมนอีหลี
ที่
มันกำลังสิลวนลามไปหน่อย
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ผมก็เฝ้าเลนมาจับข้อเสียกันตบอย่างแรงสลบข้ามือหนึ่งแลนหนีไปได้สาม
อดว่า นี่ แน่ยังปล่อยมันหนีอยู่เพียงบ่จับส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปล่อยไว้ก็เป็นภัยสังคมสมีหาจังเลย
ขับว่าสิจับตัวมันก็แลนหนี
รับผิดชอบสังคมซอยกันได้ที่
ผมก็แลนน้องโกนลงไป
เป็นหูเป็นตายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหม
แลนน้องโกนลงไป
นำไปโลด
แลนน้องโกนลงไป พอไปหอดเครื่องทาง
มันก็มอบตัวเห็นวะ
มันหันหน้าเข้ามาคิดสู่ ความชักปืนออกมาสามกระบอก
เอา
ผมยืนชะเง้อ มันยกปืนขึ้นเตรียมสีเหนียวไก่
ไว้
ผมตกใจสุดชีด
แลนบังเสาไฟฟ้า
ตื่นพอดียังวะ
โอ้ย พี่บ้ามาแก้ความฝันตูกูฟังเรา อย่าแห้งกูอื้อกูนอน้ำปอบไปเลย
โอ้ยเสด็จขึ้นเฮียเต็มหน้าผากอยู่อย่างมันยิ่ง
ห่วย
สบเห็นมันหอบถุงปุ๋ยใหญ่มานอนฟังทั้งพี่ฟังสะพานพี่
เออ
หลังจากนั้นผ่านไปสดสดหอนหอนพอบ่มันฝันได้เรื่องจริง
เอา
เห็นกับตาจะจะเลย เสียงแซวยังมันเขาเจ้าขายกับเขาทั้งหลังนั่นน่ะ
เนี่ย
เฮ้ยมึงขาคอนวอยกูตายบ่ผมก็เฝ้าได้ในเบื้องเหตุการณ์พอเอ้ยมุนเอเลยวัยรุ่นกินน้ำกันลุ่มกันเองหาลุ่มหนึ่งไม่พอ
บอกแล้วเรายาปลาปิ้งอย่าใส่กินเกินกำหนดกินเพราะกินยานี่เป็นยา
อืม
โอ้โห
ก็ได้
มาสั่งเป็นตะเกียบ
กินหลายมันตาไล่มันจื้อหน้ากันได้เบิ่งแล้ว
อืมลืมกันเลย
ผมแลนไปหอดมอนันเบิดทางสู่เลียดอาบโตเลย
นั่นที่เรา
โมจักบัญญับัญญั
ผมคันสิบ่ซอยก็คือแรงน้ำใจ
แม่นแล้ว
ผมก็เฝ้าแลนไปจับก็อีกยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แลนผู้ละออกความสะพานบนซีหาโต ตัวหนึ่งมาท่านโมมาขี่เฮียน
ว่าแล้วกูเป็นอุ้มหมาขี่เงี้ยแลนพาปลาหยาอยู่ข้างหลังนี่
ตัวหนึ่งหูสอย
เจ้าบอกนครนายเจ้าภาพเลยนะถอยลอยถอยลอยน้ำกันดีแท้ๆเจ้ามือมานอนน้ำมันเลยเง่าไปเลยบ่หัวของซาเรื่องล่ำเลยมาบอกเรื่องหมากัดกันเสยอยู่ล่ำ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 เขาเรื่องเขาเรื่อง
กูนอนน้ำยางดี
เขาเรื่องเนาะ
เออ
มันเห็นเหตุการณ์นี่แหละ เอาเรามาคืนในฝันดีเลย
โอ้ยนี่มันกูจ้างหมอลำมาฝันครับเด้อมึง
บ่ทบทวนให้ฟังมาสิดอก คันฝันจังสิออกหาปนคือสิโศกสิหมาน ได้เวลาพอสมควรข้าพเจ้าต้องออกหาปนซะก่อนเอาดาบมา
ไปซะนั่นในเบื้องตัวอื่นมารับ
ฟังละมาโดนแล้ว
เนี่ยเขาก็ลำมาแม่นเด้อ
คำสรุปเขา
โอ้เฉพาะฉากนี้
ฟังละมาโดนแล้วจนเวลาหอตีสี่
ปอบอีตัวบ่คือตีสี่ปะนะ
สมมุติ
ตัวคือไปเรื่อง แต่ว่า
หาลังเชื่อมันบ่ดีพ่อแม่ยาวเอาขึ้นจดหมายหน่อยส่งมา
ข่อยอยากอายไล่มือข่อยบ่งามให้ข่อยตีเอาเปียง
เอาตีก็ตีตีวางไหนเอา
บ่เป็นแต่ที่แตก อืออืออาอาไล่หมูไล่หมาหมูปลาหยาปลาเน่าบ่หาวบ่หันลำเตยไปบ่
ฮะ
เตยพม่าลำขวัญที่ชักชวนน้องยานี่
โอ้มักเตย
เตยจบปั๊บฟอนงามๆพระรามแผงสอนหนุมานถวายแหวนเฮ็ดเป็นบ่ขึ้นฐานะเตอุ้มถุงปุ๋ยใหญ่มองนั่น แล้วต้องนาเป็นแต่หยอกมาหน่อยดีให้
โอ้ยมักไปแล้วเลี้ยงฟ้อนน้ำข่อยเนี่ยมีหอดทาไหม
ท่าเลย
ทาสร้างสิ่งไม่ทาลิงอุ้มแตงทาแห้งตากปีกมีบัด กูรำคาญกู โมลา
จ้าจ้าจ้า
จ๋าเทีเดียวก็ได้อีภาคไล่ใส่มึง
นางมักเบิ้ล
มักเบิ้ลบอก
จ้า
มักแห้งบอก
มักแห้ง
พอจีบอกให้เด้อ
บอกแม่พี่
ไปอ้าปากใช้ทองมอเตอร์ไซค์ไอเสียเด้อไป ให้เขาเบิ้ลให้แห้งไป
ทอยเสียมอเตอร์ไซค์
นั่นละ ทองมอเตอร์ไซค์ไอเสียน่ะทองไอเสียมันน่ะ
เขาเบิ้ลติบ่เนี่ย
ให้เขาเบิ้ล
ล่มกองหูตัว
เอาแล้วแต่มันสิออกไหนแล้วมันมีมองออกไหนไม่ออก พอแต่ไม่หูออกมันสิออกเบิดตัวอย่าว่ากูช่างไง
มันก็เว่ากันดนแต่ก็จังบ่พากันไปหันมานี่
ไปไหน
ก็ไปจดทะเบียนอำเภอมันแล้วซะทีละ
โอ้ยจะว่าไปทัวร์นี่ก็ได้มันบ่มีดอกกันโมลาจดทะเบียนสมรสนั่นน่ะ
บ่แม่นจันทโคโลกเขายกให้แล้วบ่แม่นเด้อ
บ่ข่อยบ่ทันตกลงได้ล่ะ โมลา
จ้าจ้าจ้า
ข่อยสิบอกให้เด้อ เจ้ามาเห็นผู้ใส่ผู้ใส่เจ้าสิมายืนเทียงทีลี่จังสีบ่ได้เด้
มันเสียเมียบขึ้นอีกหน่อยเป้ายางนี่ติ
โอ้ยยังมาเถียงกูอยู่ก็บ่ให้มีเจ้าต้องนั่งให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสมก็เป็นผู้ยาผู้ยิ่งสมก็เป็นแสเป็นสาวเข้าใจบ่
โอ้ นางก็ได้
นั่ง
มันบ่อยากขึ้นแม่ม่านนี่ล่ะ
ปาดกลางดงกลางป่ามาหลอนนางแห้งแท้
นางแห้งกันสิผีผู้ใหญ่บ้านอยุสบ
มันก็บ่ผิดผู้ใหญ่บ้านบ่ผิดผู้ซอยได้เลยเกิดน้อยเนี่ยข้าตั้งให้กันซากลากอยู่จะเหตุจังได
เสียใจเด้อค่ะสำนอนอยากข้าบ่ได้สิแตกนางดอก แต่นอกล้วยยังเหลืองค่าเด้อค่ะ
โอ้โหแสดงว่าอีหานี่ยางหนา
<laughs> มึงว่าท่านน่ะพ่อต่อแจนหล่อนซื่อๆดอก
ต่อเจหลอนมันเป็นอย่าง
แค่สร้างกับป่วยปัวบ่ขึ้นเว้ย ไผเล็กก็ยังหักข้าไหม เขาลั่นสวมออกบ่อยู่พุ่นแล้ว
ออกต่อเจหลอน
ออกเหล็กออกไถขวดอีปลอบ โมรา
จ้าจ้าจ้า
เจสมาหาวนหาเวียนข่อยเถาะ
เป็นหยังพี่
ข่อยมีเมียเหรอเนี่ย
มีเมียนั่งกับบ่ตีนี่แหละพี่
ข่อยมีลูกแล้ว
นั่นละแห้งดีบ่เลี้ยงมันใหญ่เอง
ข่อยตอนแล้วเด้
ตอนละแห้งอ้วนกอดอุ่นจะมันจะมันเนี่ย
ขีดหอยาคุ้มผู้ใด
โอ้ยคุ้มไว้เลยพี่ <laughs> มันมีปองไฟอีกอ่ะ
ว่าอีห่าเนี่ยมันเสียหอยได้ดีตัวนี่แม่
มุมมันดอกขึ้นไป
โมรา
จ้าจ้าจ้า
ข่อยขอเว้ากับเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
หลายๆครั้งก็เว้ารถพี่
เจ้าจงตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกมองของตัวเองซะบ้าง
อย่าให้มันเบิ่งเงามันเด้อมันไหลตายมันยากเลย
เธอมันยิงหลายรัก ยิงหลายผัว หมออิ่มในกามารมณ์ชอบแจกความรักให้กับชายอื่น
มีแต่ลายเส้นนี่ล่ะ
ถึงข้าพเจ้าจะเป็นโจร บ่ต้องการความรักสพจากเธอ โมรา กาจีอียิงไม่พอความรัก <laughs> อีผักบ่หูจักลัง เจ้าเฝ้าเกิดเฝ้าแก่เฝ้าตายซะอีเท้า
พี่
อ้าวทุกคนเตรียมตัวไหว้พระ
แน่แน่
ยังไงเนี่ย
กูห่างว่าแล้วปากคือน้ำมันไหวตั้งตาผะตาผะแน่นนางเจิ้นเทินอยู่เนี่ยมันบ่ไหว
โอ้นางเจิ้นเทิน
กูโมโหแล้วแนวนี้
เอาหน่อยหน่อยหน่อย
โมโห
เตี้ยเน้นเน้นเตี้ยเอ้ยเน้นเตี้ยอุ้มมาอุ้มมา
ถือมาถือมาไว้
โอ้ยเนาะ มาคืออุ้มเต้าแต่หาง
ว่ามัน บ่ถึงทางบ่ถึงทาง
คือจังสี่ดอกขน้อยกสิวายถึงพระทั้งเน้นนั่นล่ะ
เอามันเมาบ่ได้ที่ไหวพระไหวเน้นน่ะ
โอ้เสียด
ปากขึ้นแล้วมันไหวจังตะผะตะผะ
เอาธรรมดาเขาก็ว่าจังซาน
ระบุซื้อผู้เดียวก็สิวายถึงพระทั้งเน้นนั่นตัว
เขาก็วายน้ำนั่นล่ะ
เบ้าให้เน้นดีใจได้ไหม
โอ้ย
เอาว่าพระจะเอาเตรียมตัวไหว้พระแล้วก็ไหว้เน้น
เจริญพร
จังสี่ได้ไหม
ซ้ำนี่ก็เอาไหม
ภาคเหยียบยางมามักได้นาแท้เนาะ
อันใจจะได้มาจะได้เนาะเขาหน่อยให้ทำเนี่ยบัดเนี่ย
โอ้อันมานี่บ่
ครับ
โอ้ได้ยินประกาศเมื่อเช้า2 โมงเช้าว่าเงินล้านเงินล้านก็อยากได้
นั่นละเงินล้าน
ก็อยากได้ซะแล้วจังมา
ไม่
ได้
อยากได้จะได้เป็นพระเป็นเจ้าที่อยากได้ไปเห็นหยัง
ก็มีโครงการคือกันนะตัว
เว้าจังเว้าสิมาหยังเอาเดี๋ยวนี้เอา
ก็มายืมเงินล้านน่ะดิ
โอ้ยพ่อกูพาเขาจะมายืมเงินล้านน้ำเฮาบาดเนี่ย
ห่วยพระกับคนไปว่ามันหมาเนาะนี่เนาะ
อันหลวงพ่อ อยู่วัดก็สำบายเลยครับหลวงพ่อ
เออ
ไม่ต้องมายุ่งยากกับไทบ้านดอก
บ่ต้องไปมีโครงการนั่นโครงการนี้ดอก
อยากเขาอยากน้ำก็บ่อยาก
อยากเข้าอยากนั่งกว่าไม่อยากเนี่ยเมื่อเช้าก็ตีปงตีละครั้ง
เออ
แม่ออกก็ไปส่งเท่านั้นละ
นั่น
อยากฉันเพ่นบ่ตีก้องตึงตึงมันก็ได้กินนะหลวงพ่อ
สั้นตัว
มันก็เว้าได้แล้วเจ้าเว้า ตีแล้วมีผู้ใดไปจักเสียบ่ล่ะ
เอา
ย่างบินบานจนพัดจีนบางหมดตัว ฮอดบ่อยากใส่บาตรตัวคนเสมอ
เออ เอา
วัดว่าก็บ่อยากเข้าซะแล้ว มันคือสมัยเก่ามาหึง
เออ
คันบ่มีคนเข้าไปก็ลวกมากฉันก็ได้ตัว
มันก็เฮ็ดกินเองจังซั่นละ คันบ่อาศัยเจ้าของมันสิได้ซะแตกซะบ่
อัน
มันก็อยู่ได้ย้อนจังซั่นมามือไปซั่นตัว
คือการยืมเงินนี่เนาะ
ครับ
ต้องมีหลักฐานมี หลายอย่าง
มีหยังแน่
เช่น ทะเบียนบ้าน
อ่า
ทะเบียนบ้าน
บัตรประชาชนจังซี่
อืม
บัตรประชาชนก็มีแล้วข่อย
อันหลวงพ่อนี่บ่แม่นประชาชน
ใบสุทธิ บา มันก็นำกันตัวประชาชนก็อยู่วัดนำกันอยู่
เออ
เป็นประชาชนสม
ทะเบียนบ้านข่อยก็ใบสุทธิเด้ใบเหลืองบัตรเหลือง
แล้วทะเบียนบ้านน่ะอ๋อ
ทะเบียนบ้านกับทะเบียนวัดนี่เด้
ทะเบียนวัดที่
วัดเป็นบ้านสมวัดอ่ะ
เอาวัดกับบ้านข่อยไปเนาะ
ห่วยหามเอ้ย
ห่วย
มาสั่งเป็นแต่พระองค์นี่ไป
บา
เรามัน หลักฐานอันอื่นนี่ตัวสำคัญเด้อตัวสำคัญนี่
ฮะ
สำคัญไหมยัง
ทะเบียนสมรส
คือสิหายากไปหน่อย
เออ ฮะ
เนาะ
เอ้ยบ่ยากหลวงพ่อ
ต้องมีทะเบียนสมรสจักสิยืมได้บ่
เออต้องมี
กษัตริย์ตัว
บ่ยากบ่ยาก
ครอบครัวจึงสิสมบูรณ์
ว่าจังได๋เตี้ย น้อยเน้น
สบายมากสบายมาก
เฮ็ดจังไดครับ
ว่าจังได๋
ไปจดทะเบียนสมรสกับแม่สีแดง
ห่วย มาบอกนี่โตไปตะขี้กากจอแถวบัดนี่ไหม
พระกับซี่อ้าว
ซี่อยู่วัดเฮานั่นว่า
ดีละอยู่วัดเท่าเนี่ย
ให้ข่อยจดทะเบียนกับเรา
ครับ
เจ้าจะว่าเพราะวันนั้น
ไว้
ฮะ
มันบ่ได้เงินยืมเนี่ย
มันบ่คือ
เอาคือ
บ่คือจะได้หลวงพ่อ
เมื่อเช้านี่นะ
เออ
ข่อยเห็นเหตุการณ์บ่ดีมาแล้ว
เหตุการณ์บ่ดีจังได
เป็นหยังหลวงพ่อ
สีแดงนั่งเกียไก่อยู่เมื่อเช้านี่
เออ
ข่อยเห็นข่อยก็เลยถามเรา
ถามมาจังได
ถามว่าจังไหน
สีแดง
อืม
ไก่อีขาวมันคือบ่ไข่สนอกข่อยว่า
แล้วสีแดงตอบว่าจังไหนหลวงพ่อ
เออ
มันสิไข่หยัง
เออ
บักเหลียงบ่เซิงมัน
กูดัก ห่วยบ่แม่นหลวงพ่ออ่านจินบ่
โอ้ แม่ซี่ว่านะ
ซี่แล้วว่า
ห่วยบ่แม่นละอ่อนกินเจ้าเลยติหลวงพ่อ
ห่วยเทียบกับจดทะเบียนมันสิบ่โพดบ่เหลียงบ่หอบอันสมนุครัวมาอยู่จำข่อยซะบ่
ลูกสามหมดเลยติ
คันบ่จดก็ขาดแล้วหลักฐานนั่น
นั่น
ห่วย
มันก็บ่ได้แล้วเด้อหั่นนี่
ห่วยได้บ่น้อมานี่น้อ
ยืมบ่ได้ซะบ่
บ่ได้
แล้วสมมุติว่าอัน
แล้ว
อัน
ยืมไปจังซี่เดี๋ยว
มันได้แล้วมีโครงการหยังล่ะหลวงพ่อ
อืม
โอ้อยากให้เสนอโครงการซะบ่
ครับ
เสนอเลยหลวงพ่อ
ทุกคนเขาเสนอโครงการบัด เขาว่าสั่นบ่ได้
ข่อยมีตัว
เออ
มีอันใดล่ะ
มีโครงการแล้ว
โครงการหยังครับ
โครงการที่หนึ่ง
เฮ็ดหยัง
ขุดสาเลี้ยงปลากัด
ฮะ เอา
ธรรมดาปลากัดเขาเลี้ยงในโหลเด้
อุ้ยภาษาเลี้ยงปลากัดซื่อๆ
ที่เลี้ยงอย่างในปีขุดสารเนี่ย
อันในโหลมันอยู่ใกล้กัน ขุดบ่อนี่ห่างๆกันจังหน่อย
แมน
แตกต่างจากผู้อื่นเลี้ยง
แตกต่างกันแบบไหนครับ
แตกต่างคือมันจะใส่คนละสาเนี่ยมันจะสมพันธุ์กันได้เลย ไม่ต้องไปเบิ้งไม่ได้ขวดยาก
เออนั่นน่ะ
ประชาชนลูกหลานเฮาในบ้านญาติโยมก็สิออกมาเบิ่งอยู่วัด
โอ้
มาส้มการผสมพันธุ์ระหว่างสะนี่กับสะนี่
ประโยชน์มันเพื่อหยังครับอันเลี้ยงปลากัดประโยชน์เพื่อหยังเหนา
เอากระเพื่อกัดกันน้ำแบบนี้เหรอ
เพื่อให้ได้หน่อยมาแกนวัดซะบ่
มาแกนวัดแกนว่าน้ำ
โครงการ
ผสมพันธุ์
พอฟัง
ดีดีดี
โอ้มีโครงการอันเดียวนี่บ่
โครงการที่สอง
โครงการที่สอง
เลี้ยงไก่ตี
ฮะยังก็
เลี้ยงไว้ยังไก่ตี
เอาก็เลี้ยงไว้ตีกันตัวเนาะ กูเรียกว่าเลี้ยงไก่ตีไปตีมวยเดี๋ยวนี้
เลี้ยงไก่ตีจะได้เป็นพาเป็นเจ้าไหม
เอาพากะคนไว้ครับ
แล้วในโครงการหลวงพ่อนี่คิดว่าจะไหนจะเลี้ยงไก่ตี
เลี้ยงไก่ตีขึ้นมาอยู่วัด
เออ
นัดทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ ตั้งฟาร์มไปพร้อม แล้วก็ตั้งเวทีนัดไทยบ้านออกมาไก่มาตีกัน
ตั้งสังเวียน
ไปตีใส่ล่ะ
ตีอยู่กลางเดินวัดแล้ว
โอ้ตั้งสังเวียน
โอ้ปานงานวัด
เฮ็ดสังเวียนขึ้นมาเลย
รอผู้เฒ่าเขาวัด
ว่าเฒ่าแล้วเบิดนั่นแล้วเบิดบ้านนั่นแล้ว ผู้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เป็นยัง
กีฬาไก่ตีฮิต
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าฮิตกีฬาไก่ตี
ฮิตทั่วประเทศไทย
แม่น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 ความเล่าเลยนี่
มันบอกกีฬาเป็นยาวิเศษ
เออนั่น
เอาต้องซอยกันสนับ
เอาถูกต้อง
ส่งเสริมตัวญาติโยมก็จะมาแกนวัดแกนบ้า ว่าต้องเอิญมันยาก
หมู่เจ้าสนับสนุน มันดีจะไหนไม่ดีจะไหนเอา
แล้วจังสี่เนี่ยครับสวัสดีไปเนี่ยเกิดไก่แพ้เกิดไก่ตายใหญ่เอา
ไก่แพ้ไก่ตายเอาก็ต้มสู้โยมกินเลยใส่ใบขามอ่อนใส่ยอดม่อน
มาผู้ต่อสู้มาจากจังหวัดใดก็สั่ง
ก็สั่ง
ว่าแต่แพ้อยู่หัน
อ๋อ
ต้องคาอยู่หัน
ต้องคาอยู่หันอ้าว
นี่
โอ้ยบอกฝรั่งดองเนี่ยก็ได้
ฝรั่งพี่บาเนี่ยมาจะใช้เว้ย
หลวงพ่อสมมติว่าย่ามเวลาส่งเงินคืนแล้วเนี่ยซ้ำโครงการเลี้ยงไก่กับเลี้ยงปลากัดนั่นบ่พ่อสิส่งทุนคืนได้ดอกหลวงพ่อ
โอ้ย่านบ่มีเงินส่งบ่
เออ
มันบ่พ่อส่งมันบ่
บ่พ่อส่งมันดอก
โครงการที่สาม
โอ้มีหลายโครงการแต่ว่าโครงการที่สาม
โครงการที่สามน่ะซื้อโรงเย็น
เอาโรงเย็นซื้อไปยังล่ะ
50โรงไว้ให้คนเศร้าเวลาศพมันอังกัน
โอ้
มันเผาพระท่านก็ใส่โรงเย็นไว้
คนที่ตายยังกระดอกกระเดือปานนั้นบ่เว้ย
บ้า
เฮ็ดจังซั่นก็ยังบ่พออยู่คือเก่าหั่นล่ะครับ
ไหว
ยังบ่พอคือเก่า
บ่พอคือเก่า
บ่พอคือเก่าหั่นล่ะ
เอ
สิ้นเดือนปั๊บเขาเจ้าก็มาเก็บรถละดอก
สิ้นเดือนมาเก็บเลยบ่
เออ
ห่วยเลี้ยวปานนั้นติ
เร็วปานนั้นแล้ว
ห่วยกันจังซั่นเอาจังซี่ซั่น
เอาจังไหน
ก่อนที่สิ้นเดือนใกล้เขาสิมาเก็บเงินแม่นบ่ล่ะ
เออ
บ้านเฮามีจักหลังคา
ห่วยเป๋พันหลังคาพอแล้วครับ
โอ้พันหลังคาบ่
ครับ
กระต่ายหลังคาละคนซะทีละ
โอ้คือพี่บ้าจะพูดหลวงพ่อได้ไง
บ้าจังไง
แล้วไผสิอยากตายไหม
ไม่ ก็พวกมันขี่รถเป็นหมดน่ะดิ
เอา
พวกมันเสพยาบ้ายาเบิ่งหมดแล้ว
โอ้ยเสพยาบ้าก็บ่กี่คนนะเว้ย
เฮ้ยอย่าบ่สปอร์ตเลยดำคนหนึ่งอะเฮียนละคนหนึ่งอะ
มันบ่แม่นบ่สปอร์ตไผก็สิอยากตายสร้างเว้าเถอะว่า
เศร้าตายซื่อๆก็ย่านเว้ย
เอา หลวงพ่อ
เฮียนสี่เฮียนห้าก็ตายเฮียนละคนมันบ่ล่ะ เฮียนแปดสักก็ตายสอง
คันตายไปแล้วมันสิเกี่ยวกันยังกับพระฮะเนี่ย
เอ้าก็สิบ่ม่วนพระไปมาติกาบ่ นี่กับพระนี่ก็ใส่ที่ละซองละพัน
เออนั่น
เป็น2,000แล้วแม่นบ่น้อย
เออแม่นหลวงพ่อ
ภาษายังซ้ำเลี้ยงงัวพวกเจ้านั่น
เออนั่น
มันสิสู่โครงการข่อยได้
โอ้ยหยังกะสร้างต่อไป ผู้ใดก็บ่มีผู้สิตายหรอกครับมันฮอดเดือนมกรามันไม่ผู้ตายหรอก
ให้พากันตายรวดไม่ยากสิซ่านยังตายซื้อใจขาดแล้วก็แล้วตัวเดียวนี้แม่
พระจะได้มาหนามื่นตายมาก็เดียว
ไผสิมาตาย
คันตายแล้วแล้วครับมันอ้างกันมาบ่ล่ะเขาเอาเขาเผาเมมมันบ่ทันครับเซาตู้เย็นคอยไปที่ละบาดนี่โรงเย็น
โอ้โครงการเพิ่นน่ะ
ลงละเท่าได้
ลงละ500ต่อมือ5 มือก็2,500ใครเอาไปโดนก็เสียหลาย
พระนี่ผู้ได้บวชนะ
ใครก็ได้เงินส่งได้หลายกว่าหมู่เจ้าตัว
โอ้ส่ง
เมมเจ้ามีอยู่
เมมก็มีเรียบร้อย
มันเป็นแบบใดเมม
เมมข่อยสุดยอด
สุดยอดแบบใด
สุดยอดก็เมมธรรมดา
มันเป็นจังได
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว
สั่งแบบใด
กดรีโมทเสียวกระดูกส่วนใดไว้บ่ให้มุนจักเม็ดก็ได้ เดี๋ยวแขวกากซากก็ได้
โอ้ยมันมีผู้เหตุดอกที่จะว่าไปทีบทั่วหลายอันหลวงพ่อ
ทั่วทีบ
โอ้ยทั่วทีบหลาย
ก็มีข่อยเนี่ยเสียแต่อาตมานี่ล่ะ
อันจังไดก็อันเลี้ยงเงินล้านเนี่ยมันบ่มีผู้อนุมัติให้เด้
บ้า
มันเป็นไปบ่ได้ดอกหลวงพ่อเอ้ยผู้เป็นประธานนี่ก็อนุมัติให้บ่ได้ มันเป็นโครงการที่ เป็นไปบ่ได้ว่า
บ้าด้ามล้านเดียวเนี่ยมันจะบ่ให้กันบ่สมมุติ
เอาผู้เดียวสันบ่
เอาล้านนึงตัวโครงการมันหลายล้าน
โอ้ยบ่ได้เลยเป็นจะหมื่นสองหมื่นก็บ่ได้
ให้มาโครงการหมู่บ้านละ1 ล้านเท่านั้น
ออก
มาแบ่งกัน
ออก
คนหนึ่งก็ไม่เกิน
เดี๋ยวเพิ่นเอิ้น
ออก
ว่าไหนก่อน
อันเดียวยาสีฟันหมด
ฮะ
ยาสีฟันหมด
เอา ยาสีฟันเบิดก็สิมาเกี่ยวยังกับซุ้มตู้ข่อยเนี่ย
สบู่กันหมดแล้วเนี่ยน้อยๆเนาะ
ฮะ
กาแฟกันหมด
เบิดแล้ว
นุ่มเลย
น้ำตาลน้
นี่
อันสบู่ก็เบิดแล้ว
หมดสูแนว
ผงซักผ้าก็เบิดแล้ว
ผงซักผ้ากันหมด
อันบ่มีเงินเลยทีก็หน่อย
อันที่แน่นอนนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่นยังครับ
เดี๋ยวนี้นะ
ครับเดี๋ยวนี้แม่นยังครับ
พูดได้ไฟมาอยู่พุ่น
ยังก็ลดตัวนี่ไม่ยัง
เหมาสามล้อมาส่งยังบ่ทันไป บ่ทันจ่ายเงินเขา
เอาแล้วผู้ใดบอกเหมามา
บ่มีผู้ใดบอกแล้วเหมามาเองอ่ะน้อยๆเนาะ
งานนี่บ่ได้เป็นบุญเป็นท่านติแหละฮะนี่
เป็นบ่เป็นกระซังมาต้องข่อยได้มาข่อยต้องได้เงิน
เออนั่น
เอา ต้องได้ซ่องวันเถอะ
ซ่องมาซ่องมา
ซ่องขาวเด้อซ่องขาว
ขาวขาว ขาวต้องมีเงินนำเลย
อาสันก็เอาให้เล่าใส่เพียงแต่เท่ากันพอได้หนีพระจะได้มาหนามื่นกระดอกกระเดียด
บ่มื่นดอกมันหยาบ เอาซ่องมาใส่
เอาท่านเพิ่นซะ
เอาซ่อง
นี่ผู้ได้เจียมบ่ล่ะ
ซ่องขาวเด้อ
เลี่ยไล่เลี่ยไล่เพิ่นไป
เอาเรียอะไรมา
โอ้ยกูส่งมาใส่ให้ได้เสียเงินเพราะพระให้พระเพราะปันนี่แต่เนาะ
โอ้ยนอมาสร้างเป็นเทนอนี่
เสียให้เมซี่ไปขาวกับพ่อแห้ง
อย่าลืมเรื่องโครงการอย่าลืม
เอาล่องประธาน
เอา
พิจารณาเด้อ
อันยุหันแล้วรถสามล้อก็ได้ติดไฟยุหัน
เอา
รถไอ้สม
ยาวขึ้นแม่แบ่ง500
เอาไปถวายเพิ่น
ถวายพระสงฆ์พุ่นล่ะ
ใส่ซองเอาไป
โอ้
เอามารองประธาน
สมประธานสมประธานอยู่เลย
เอา
ซองสปอร์ต
จากมาให้ยากจังบุอ่อนพระนี่ก็ได้
เอาฟ้าวน้ำข้นได้ไหมฟ้าวน้ำพระได้ไหมล่ะ
ไป ฟ้าวน้ำพระ
เอามาเอา ถวายเพิ่นมาเนี่ยครับ ให้เพิ่นพาไป
ไผเก่าคำถวายเป็นนะ
เจ้านั่นละ
ว่าต้องก้าวหน้าหรอกมันน่าได้
วาย
เอามาใส่ให้รถ
บ่เก่ามันก็บ่ได้บุญแล้วเว้ย
บา
เอาเก่า
ยกกระเป๋าถาหากินข้อมึง
ยกใส่หัวโลกก็ได้ดอก
เอาว่าตามเด้อ สุทินัง วัฒเมธานัง อาสวะขยาวหัง
ห่วย
โหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โอ้
ขอถวายปัจจัย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สา
สิ้นกาลนานเทิน
เจริญพร ใส่
ถวายพระสงฆ์
เดี๋ยวย่าดึงขึ้นเด้อ
อานิมนต์กลับวัดสักหน่อยบ่เนี่ย
บ่มุ่นกับสิครับดอก300อย่าเฝ้าไปเด้อ มีค่ารถแล้ว
หลวงพ่อเข้าบาทนี่
ไปหน่อย
ได้แล้ว
พระบ้านน้องไม่ตายบ่
เดินทาง
ไป โอ้ย
หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ
แม่นหยังเนาะ
พิจารณาก่อนพิจารณาก่อน สมีหลักฐานพยาน
แม่หยังอ่ะ
เงินซองขาวปันกันก่อน ปันกันก่อนเงินซองขาว
ปันไผ
ปันผม
ไว้ ปันบ่ได้
อ้าวมาน้ำกันต้องปันกัน
บ้าว่าหันเจ้าบ่ได้ยินบ่
ว่าจังไหน
โยมเพิ่นถวายไผ
ถวายพระสงฆ์
นั่น ไฟซื้อหยัง
ซื้อสงฆ์
เป็นพระแม่นบ่
ครับ
นั่นบ่ได้ว่าเน้นเตี้ยจักเที่ยเด้
ว่ายกูบ่ได้ตัวสันเหลียจะแห้งจะเถียกถือคู่มาเอ้าโอ้ยใจ
โอ้ยเตะฮอดผู้ถิ่มหามึงไอ้บัด